และนี่คือจุดที่ 4 หลังจากที่เราฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานนะมหาราชทั้งหมดแล้ว
ครับ
และจุดนี้สำคัญยังไงครับ
จุดที่ 4 นี้อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ เรามาฝากเนื้อฝากตัวกับมหาราชทั้งหลาย
ครับ
และข้างหลังเรานี้คือพ่อปู่อนันตนาคราช และแม่ย่า
ครับ
สำคัญมากเพราะท่านเป็นยอดเป็นที่สุดของหมู่นาคราชทั้งปวง เราจะพาทุกท่านมาทำพิธีณจุดนี้
ครับผม
โดยผมอาจารย์เผือกตาทิพย์จะพาทุกท่าน กำหนดจิตถึงท่าน
รายการMUMAรวยของเราจะพาท่านผู้ชมนะฮะมาแบบถูกวิธีอย่างไรไฮไลท์นะครับมีหลายจุดให้ทุกท่านนะได้เจอ
ใช่ครับ ครับ
อย่างไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะฮะ
ถูกต้องครับสร้างมาดี
แล้วพบกันกับจุดที่ 5 ครับท่านผู้ชมครับ จุดนี้นะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับนะให้ฟังอาจารย์ชัดๆนะครับเพราะมันเป็นพิธีที่ขาดไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ยังไงครับ
หลังจากที่เราไหว้มหาราชทั้งหลายแล้วพญานาคทั้งหลายมีปู่อนันต์มาแล้ว
ครับผม
เราจะมาตรงจุดที่ 5 นี้ นั่นก็คือเราจะพามาไหว้พระพุทธเจ้า และเราจะทำพิธีเปิดดวงกันตรงนี้
สำคัญมากนะครับ
สำคัญมากนะครับ พอทำพิธีเปิดดวงแล้วเราถึงจะก้าวเข้าไปรับทรัพย์ที่ถ้ำพญานาคได้ นะครับ
เป็นจุดสุดท้าย
ใช่ครับ
ซึ่งเราจะไปเอาสมบัติกันแต่จุดนี้นะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะ
ใช่
รอติดตามนะครับว่าจะมีพิธีอย่างไรและมีการนะครับว่าตามมีการ เขาเรียกว่าพนมเหนือหัวด้วยพนมเหนือหัวแบบเนี้ยท่วมหัวยังไงเดี๋ยวรอติดตามกับรายการ
ท่วมหัว มู่มาก
มู่มารวย และนี่คือจุดที่ 6 เป็นจุดสุดท้ายจุดนี้ ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับผมไม่อยากให้นะฮะ ว่าหัวใจพญานาคอยู่ตรงไหนเดี๋ยวบอกไปแล้วนะท่านผู้ชมจะร้องอ๋อเลยทีเดียวนั้นต้องรอติดตามแต่จะสำคัญยังไงฟังอาจารย์นิดหนึ่งครับ
ใช่ครับ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากหลังจากที่เราเปิดดวงแล้ว
ครับ
นี่คือจุดที่เราจะมารับทรัพย์พญานาคกัน
ครับ
สมบัติทั้งหลายนี้เป็นสมบัติทิพย์เราเอาไปใช้จริงไม่ได้นะครับแต่เราจะเข้ามาแล้วขอพรเพื่อแลกเปลี่ยนสมบัติทิพย์นี้ให้เป็นสมบัติจริงในโลกจริงที่เราได้รับ ดังนั้นมันจะแปลเปลี่ยนเป็นลาภผลงานทำให้เรามีกำลังมีการเงินการทองที่ดีขึ้นแน่นอน และหัวใจพญานาคอยู่ตรงไหน
เป็นความลับ
ติดตามได้เป็นความลับ
เป็นความลับรอติดตามนะครับในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 รายการมู่มารวยแล้วเจอกันครับ
68 มู่มารวย